เขาทำเหี้ยอะไรวะ
นี่คือแก๊งโอ้โหได้
ไม่รู้มันนามสกุลอะไรอ่ะ
คืออะไร
ตอนมันอยู่ออโรราน่ะ นั่นแหละ กระทืบมันใช่ไหมครับ
ห้าวไม่ใช่เหรอ
มีของหรอกไอ้เหี้ยเพื่อน
ฮะ
กะโหลก ไม่มีเหี้ยหรอก
มีอะไรปะ
ไม่มี
โอ้เสียวเว้ยโอ้ยอะไรอะ
มีปะ หมดเลยไอ้เหี้ยเอาหมดตัวเลย story ยังไม่จบนะ
พูดได้ปะ พูดได้เลยอะ
ก็ยังไม่จบไม่ใช่หรอ
โอเคเว้ย
story อ่ะ ร้องไอ้เหี้ยเชื่อกูปะ
thank you เว้ยสำหรับข้าวมื้อนี้ไอ้หนูขอบใจมากเว้ยไอ้น้องไปปะ
<laughs>
ขอบใจมากเว้ยข้าวมื้อเนี้ยโคตรอร่อยโคตรแซ่บอ่ะ ขอบใจมากเว้ยน้อง เดี๋ยวพี่ขอยืนดูบุหรี่ใส่เองทีหนึ่งนะ ชิวๆ
แขนกูบอกให้ตัว
เดี๋ยวรอเองตื่นอ่ะ แล้วพี่ค่อยไปฮะ เนี่ยน้องเองดูเวลาพี่กินอ่ะ <coughs> เนี่ยเดี๋ยวน้องน้องเนี่ยเวลาพี่กินข้าวไม่ได้เพียงอย่างเงี้ยน้องเวลาพี่กินข้าว อ่าพี่กินไม่ได้พี่กินไม่ได้นะพี่กินไม่ได้พี่กินไม่ได้ คุณต้องกดอะไรก่อนวะ กดที่อะไรก็ได้สักอันหนึ่งอะ อ่ะ กินได้ไหม
ไอ้เหี้ยแล้วเราแล้ว แกงเขาไม่ช่วยเลยเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยน้อง โคตรแซ่บอะน้องแซ่บจริงน้องผัดกะเพราเซเว่นของน้องอะโคตรอร่อยอะอีโยแซ่บเกินโหโคตรเฟี้ยวอะโคตรฟรีอะเหมือนเองแบบ ไปทำให้แบบ ทำข้าวให้พี่กินอะไอ้ดีนะเว้ยน้องแต่ว่าพี่ขอทุกวันได้ป่ะแบบเนี้ยวันละแปดจานอะ ขอแบบเยอะๆอะได้ไหม
<laughs>
ได้ข่าวเองมีแก๊งอะไรฮะเดี๋ยวพี่เอาแก๊งไปกระทืบไปแก๊งเองอะเห็นปะน้อง เดี๋ยวก็ร้องอีกอะไอ้หนู
แกงกะโหลกเพื่อน
ไอ้หนูน้อย เข้าใจเปล่า อย่าห้าวเว้ยน้องเองจะนามสกุลอะไรพี่ก็ไม่สนหรอกเข้าใจป่ะน้อง อยู่ตรงเนี้ยเองอะโดนพี่เหมือนเดิมอะ
แขนนั่นน่ะไอ้เหี้ยเด้งเด้งใหญ่แขนแขน
เป็นไรครับน้องเด้งมาน้อง
แขนแขนแขน
เดี๋ยวช่วยวันเดี๋ยวช่วยวัน
อะไรอะไรอะไร
เอากดผิด
หมอมาแล้วน่ะ หมอขึ้นมาแล้วน่ะเพื่อนข้างหลังมาแล้วน่ะเพื่อน
อ๋อหมอหมอชุบแล้วครับไปเลยครับหมอหมอกลับเลยครับชุบแล้ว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 ครับชุบหมอกลับแล้วกลับแล้วกลับเลยกลับเลยกลับเลยชุบแล้ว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 
เอาหมอกลับเลยหมอกลับเลยหมอกลับเลยหมอ ใส่บิลผมก็ได้ มันต้องมันต้องมันต้องไอ้นี่ปะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคครับขอโทษขอโทษทีครับ
โทษทีครับหมอช้าช้าช้าหนึ่งครับ
กลับเลยครับกลับเลยกลับเลยกลับเลย
ผมไม่ได้ ลืมบอกครับว่าลืมบอกลืมบอกว่าห้ามกดเคส
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูกูชุบเกิดกูชุบเกิด
พลาดเลย อะไรน้องร้องเลย เออ
ตาย
จอก อะไรน้อง
<laughs>
เอ้ยมีวิทเอ้ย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 มีรุดเอ้า
อ่าไอสัตว์
แป๊บ
อ่าไอ้เหี้ยนี่
มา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 
ไอ้เหี้ยนี่เล่นกากชัวร์ ออกตัวเหรอไอสัตว์ออกตัวเหรอออกตัวเหรอ ออกตัวเหรอ โอ้ยโดนแทงหน่วงโอ้ยโดนแทงหน่วงโดนแทงหน่วง อุ้ยโดนโดนหน่วงโดนหน่วงโดนยับโดนหน่วงยับ สวยสวยสวย สวยสวยสวย
โคตรกระจอกอ่ะ บอกบอก เอาไปปล่อยไปปล่อยน้ำดีกว่าเพื่อน ไปปล่อยเนี่ย ขับรถขับรถไปปล่อยไป เออ เอ้ยน้องแก๊งเองโดนกระทืบอ่ะไม่ช่วยเลยเหรอเฮ้ย ปล่อยโซ่จัด
เนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แรงไม่ดีเพื่อนให้ให้ตำรวจไล่อ่ะ อ๋อ รถใครวะ ห่อเลยห่อได้นะเว้ยกูบอกไว้ก่อนนะ story ยังไม่จบอ่ะกูบอกไว้ก่อนนะห่อได้นะ
พี่หอพี่หอพี่หอ พี่หอพี่หอ
ไม่มีถุงห่อไม่เอา
ให้กูหอรถคันนี้อะนะ
ปล่อยแล้วเว้ยเพื่อน
ได้
ห่อได้ห่อได้ ลองเออ test รถด้วยไอ้เหี้ยรถมันโกง ไม่ผิดนะกูบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า story มันยังไม่จบอ่ะไอ้เหี้ยมึงมานี่ไม่ได้นะ
จะแจ้งอ๋อ หืม แจ้งอะไรได้หรอหืม ไอ้หนู ตอบสิ ตอบพี่สิ
story ยังไม่จบนะน้อง
ฮะจะไปตาม
พูดอะไรไม่ไม่ไม่
แก๊งมาเหรอ ให้พูดได้ได้พูดได้พูดได้
พูดอะไร ยกเลิกไปแล้ว ประกอบไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปยืนวะ เอ้ยทีมดีทำไรครับสุดหล่อใครเนี่ย
สวัสดีครับ
เอ้ย
พี่สวัสดีครับพี่เจษสวัสดีครับพี่แจ็ค
ผมผมผมคิดให้ใครอ่ะ
ขอบคุณมาก
ข้าวสิบหกจาน
ขอบคุณมากครับน้อง
ผมว่า
อันนี้หนึ่งห้าแปดเก้านะครับ
ใครใครเอาข้าวไป
เดี๋ยวซ่อมรถก่อนแป๊บ
ซ่อมซ่อมซ่อม ที่รถจะล้มนะเว้ย เก็บกล่องไว้ก่อน อะไรน้อง ไปแท็กตำรวจมาแท็กแท็กแท็ก ไอ้โอ้ตำรวจครับ ตำรวจตำรวจอันนี้ผมจะไปส่งไอ้นี่โรงพยาบาล อะไรเนี่ย อย่างโง่กูบอกให้ตำรวจอะ มาเต็มเลยเฮียไปเลย
อ้าว เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูนั่งกูนั่งดีๆแป๊บกูนั่งดีๆแป๊บมาละมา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 
เพื่อนตำรวจ โคตรแรงเลย ตามอยู่สี่คันห้าคัน
เดี๋ยวรถแม่งรถแม่งเหี้ยเนี่ยจริง ถ้าแบบตอนเลี้ยวแบบมันเลี้ยวไม่ดีเท่ารถคนอื่นเลยแต่ว่าความเร็วมันได้ ลอง
ใช่ใช่ใช่ สวยเพื่อน เก่ง ตำรวจแม่งโหดว่ะ โอ้ยเหี้ยเต็มเลยเหี้ยโอ้โหรถเหี้ยเต็มเลยเพื่อน
เฮ้ยไม่ขึ้นได้ไงวะไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยตำรวจ โอ้อะไรเนี่ยตำรวจ
กูโดนอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูไปเอาใหม่
อะไรอ่ะตำรวจ อะไรเนี่ย ไม่ผมไอ้นี่เฉย
เลยตีเลยตีเลย เอ้ยเอา
เฮ้ยแดกได้ไงแดกได้ไงเนี่ยเฮ้ยวงแดงเฮ้ยตำรวจ
ผิดครับผิด
ตำรวจ
ปล่อยปล่อยปล่อยเขาก่อนปล่อยเขาก่อน
อ๋อกูตาย
ปั๊มเลยพี่ ครับ
ลืมไปแม่งแรง
ตายแล้วครับพี่ตายแล้ว
เอาอุ้มกลับไปอุ้มกลับไปอุ้มกลับไป
โอเคครับ นี่ครับ อีกคนอีกคนอยู่ในมือผม พี่เจนอนมารับหน่อยครับ อันนี้คนโดนอุ้มเหรอ
ชื่อบอลทำวะพี่
ไม่ไม่แป๊บนึงอยากรู้ใครอุ้ม
ผมโดนอุ้มครับผมโดนอุ้มครับผมโดนอุ้ม
ครับพี่
โอเคสองคนนี้เป็นคนอุ้มใช่ไหม
อ้าว
เมื่อกี้เมื่อกี้ดึงศพจากใคร
เงินแดงเขายังไม่หยุดนะมันเป็นช่วงกาชาอยู่ผมมีกาชา
ใครเป็นคนถือศพ
เพอไปไหนนะเพอ
โอ้เสียดายแม่งจะเข้าได้อยู่แล้วว่าน้องเนี่ยสะพานเนี้ยพี่จะขึ้นได้อยู่แล้วแม่งไม่ตามแผนวะ เฮ้ยเหลี่ยมก็ได้ความเร็วก็ได้อะไรอะ